สวัสดีครับเพื่อนๆเราอยู่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้ อ๋ออยู่แถวนวมินทร์ครับ เราจะวิ่งเส้นไอ้นี่ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไป ตอนนี้ได้งานมาแล้วหนึ่งตัวตอนนี้ไปกันรับประพฤกษ์จากนวมินทร์ไปครับผม ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กำแกมกำแกม โอ้ไปไกลเลยเราวิ่งนครอินทร์ นครอินทร์น่าจะเป็นถนนพระราม 5แล้วเราก็จะวิ่งไปที่ ให้ ราชพฤกษ์ ไปกันเลยครับเพื่อนๆจ๋า ดูเลย ไปส่งเอกสารครับวันนี้รับเอกสารมา2 ครั้งแล้ว นั่นคือรถกึ่งพ่วงครับไม่ใช่รถพ่วงแต่เขาเขียนว่ารถพ่วง ยาวๆเลยครับเพื่อนๆจ๋า เราวิ่งถนนประเสริฐมนูกิจยาวไปแล้วครับ ที่เส้นนี้จะยาวไปถึงถนนงามวงวานเลยทีเดียวครับผมนี่คือถนนประเสริฐมนูกิจ ยาวไปเลี้ยวอีกทีหน่อยแยกแครายเลยทีเดียว ผมได้ดูปลายทางไว้รอแล้ว ผมจะรู้ Tanpria พาบินแล้ววันนี้พี่น้องจ๋า ไปไหนเนี่ยจากนวมินทร์ไป กันรับประพฤกษ์พี่น้อง ใน GPS บอกว่าไม่ถึงชั่วโมงนะ แต่เราจะวิ่งถึงหรือเปล่า ประมาณ52 นาที เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ยบ่ายโมงแล้วเนี่ย เราจะพักที่บ่ายโมง 10 นาที เบรกเราต้องดีเวลาเขาเบรกกระทันหันเราจะเอาเบรกเอาอยู่ เราก็มั่นใจหน่อยเบรกของเรา เวลาจึ๊กจึ๊กเราก็ขอกำสองทีให้อยู่เลย แต่ว่าห้าม มีคนตัดหน้านะการขับรถนะมีคนตัดหน้านะไม่ได้พี่น้อง ยังไงมันก็เอาไม่อยู่ใช่ไหมถ้าคนตัดหน้าแล้วมันต้อง แบบว่า ถ้าเบรกกระทันหันเนี่ยพอเอาอยู่ถ้าคนตัดหน้าไม่รู้จังหวะเขาเนาะ วันนี้ก็ เดี๋ยวตากแดดขึ้นหน่อยพี่น้องตากแดดนี่ตากแดดนี่ นะ มันจะได้แก้หนาวใช่ไหมไปตากแดดหน่อย เราไป อีกทีนู่น ไปเลี้ยวอีกทีแยกแครายเลยทีเดียว ตอนนี้ตัด ถนน ให้ประดิษฐ์ มโนธรรม มีถนนมีถนนไอ้ด้วยเหรอไม่มี ไอ้เราเรียกเองไอ้ ถนนประดิษฐ์มโนธรรม โอ้นี่พูดจาไม่เพราะเรียกผมเรียกไอ้ เรียกไอ้ได้ไงพูดจาไม่เพราะ ตอนนี้ก็อยู่บนเกษตรนวมินทร์ เขาเรียกว่า ถนนประเสริฐมนูกิจ เรียกอะไรก็ไม่รู้ไม่เขียนไว้นะประเทศไทย งานเบาครับงานเบาวันนี้สบาย ส่งเอกสารครับผม ยาวไปเลยครับผมเกษตรนวมินทร์ ขวาไว้ขวาไว้ โอ้กระเป๋าใหญ่แท้ เกษตรศาสตร์ตรงไป ลอดอุโมงค์ครับลอดอุโมงค์เกษตรศาสตร์ครับผม อ้าวขวามือนี่เป็นม.เกษตรศาสตร์ครับผมฝั่งนี้ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วาสาร ให้เสียงภาษาไทยโดย Tanpria มาแล้ว ตอนนี้ก็เข้า ถนนงามวงวานนะครับแถวนี้เขาเรียกว่า ถนนงามวงวาน ขวามือนะเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แครายตรงไป บอกแล้วเวลาเรารับงานบินน่ะ นี่โอ้ยรถไฟมาพอดีอยู่ข้างบน อันนี้เขาเรียกว่างานบินครับผมใช่ไหม ถ้าสภาพรถเราไม่ดีโอ้โหถือว่าไกลมาก แต่ว่ารถเราสมรรถภาพ ทางรถของเรามันเยี่ยมยอดกระเทียมเจียวพี่น้อง เราสามารถไปได้วิ่ง 70-80 ก็สบาย วันนี้ก็ผ่าน คลองเปรมครับเรือนจำคลองเปรมแล้วตอนนี้ อยู่หน้าเรือนจำคลองเปรมครับตอนนี้ ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย ลมแรงมากพี่น้อง ลมหนาวพี่น้องนะ ถึงจะแดดจะร้อนแต่ว่า ลมเยอะครับลมเยอะตอนนี้ลมเยอะ รอบนี้รับเงินสดมาแล้วครับผมรอบนี้รับเงินสดเรียบร้อย อ้าวตอนนี้เรามาถึงพันทิพย์งามวงวานแล้วครับ เพื่อนๆจ๋า ใหญ่ไปพันทิพย์แน่นอน ไม่ได้ไปหรอกแค่ผ่านครับพี่น้อง พันทิพย์งามวงวาน อันนี้เวลา บ่ายโมงกับ25 นาที เฮ้ยสีเขียวๆเหมือนรถผมเลยนะ คันโน้นไปนู่นแล้วแต่ว่าเขาออกก่อน อย่าคิดว่าสนุกนะครับขับรถนะพี่น้อง ตอนแรกก็โอ้โห ตอนนี้อยู่บนถนนงามวงวานอยู่ครับงามวงวานเราจะไปเลี้ยวที่ แยกแคราย วิ่งถนน306ครับ งามวงวานซอย2ครับผม ว่าด้วยเรื่องการขับรถครับผม ตอนแรกก็โอ้โหการขับรถนะ เฮ้ยเป็นงานที่เราถนัดเราชอบ จากความชอบเราก็ทำให้เราวิ่งงานหนักๆ ขับรถส่งของให้โลตัส เอาไปมาโอ้โหหนักมากพี่น้อง ตอนแรกก็สนุกอยู่ พอผ่านไปปีเดียวเท่านั้นนะรู้เรื่องพี่น้อง เหนื่อยครับมันเหนื่อย คนเรา ผ่านไปดีปีเดียวรู้เรื่องมันเหนื่อย โอ้ การขับรถนะไม่ธรรมดาพี่น้อง ต่อไปมาไม่ธรรมดาเมื่อยล้าเมื่อยแข้งเมื่อยขา ถ้าจะดีหน่อยให้ไปออกกำลังกายครับ เมื่อยนะแม้แต่รถใหญ่หรือรถเล็กก็เมื่อยหมด ตอนแรกก็ชอบอยู่นะไอเรา ว่าขับรถโอ้งาน ที่เราชอบว่าซาน ขี่ไปขี่มา เริ่มจะไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะร่างกายเรา มันอ่อนแอ มันอ่อนล้า เมื่อมันอ่อนล้าก็ ใจก็ แอใจนั้นก็อ่อนไปด้วย เนาะ อ่อนล้าใจเราอ่อนไปด้วยแหละแย่เลย อ่อนล้าใจเราอ่อนไปด้วยร่างกายเมื่อร่างกายมันอ่อนแอ ใจเรามันก็อ่อนตามไปด้วยนะเพื่อนๆจ๋า เราต้องพยายามทำให้ร่างกายแข็งแรงไว้ ถ้าร่างกายเราแข็งแรงมันจิตใจเราก็แข็งแรงเอง เกิดจาก ร่างกายเราอ่อนแอ จิตใจเรามันก็ตามร่างกายไป ตอนนี้ก็ถึงกระทรวงสาธารณสุขแล้วครับผม อยู่หน้ากระทรวงสาธารณสุขครับตอนนี้ เราจะวิ่งสะพานพระราม 5แล้วต่อไปนี้ ขึ้นแล้ววิ่งเส้นนคร อีกครับตอนนี้ สะพานพระราม 5ยิงยาวไปนู่นเลยครับ สะพานพระราม 5กับถนนพระราม 5คนละเส้นกันนะครับ ส่วนถนนพระราม 5นั้นอยู่ในเมืองครับในเมือง ขอจอดสักหน่อยพี่น้อง โอเคนี่ถนนสะพานพระราม 5ครับผม โอเคครับคลิปนี้จบไว้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ